บั้นปลายไม่เหมือนเดิม แอดโฉมฉายหยุดเล่นละครในวัย 72 ยอมรับสภาพรู้สึกละอายใจ ต้องพึ่งยาสมุนไพรจีน บั้นปลายโฉมฉายฉัตรวิไลประกาศเลิกเล่นละครถาวร หลังร้องไห้กลางกอง โฉมฉายฉัตรวิไลนักแสดงอาวุโสเตรียมเลิกเล่นละคร ตอนนี้ขอทำงานให้น้อยลงก่อน หลังให้สัมภาษณ์ทำงานแล้วได้ไม่เต็มร้อย รู้สึกอาย ขอยุติเส้นทางนักแสดงดีกว่า โฉมฉายฉัตรวิไลถือเป็นนักแสดงอาวุโสที่คร่ำหวอดในวงการมานาน นับตั้งแต่ปี 2507 จวบจนปัจจุบัน ซึ่งโฉมฉายเองมีผลงานสร้างชื่อมากมาย ทั้งละครเวที พิธีกร และบทบาทของนักแสดง โดยเฉพาะที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี จากบทคุณแม่ในละครเรื่องบ้านนี้มีรัก แต่ทว่าล่าสุดโฉมฉายฉัตรวิไลได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเตรียมเลิกเล่นละคร โดยขั้นแรกนั้นจะรับงานให้น้อยลง เนื่องจากปัญหาสุขภาพ และรู้สึกอายที่ทำงานได้ไม่เต็มร้อย แม้จะมีงานเข้ามาเกือบทุกวันก็ตาม ทั้งนี้ในรายการไทยบันเทิงทางช่องไทย PBS ได้เปิดเผยว่าโฉมฉายฉัตรวิไลแม้ว่าตอนนี้จะอายุ 72 ปีแล้ว แต่งานในวงการก็ไม่ได้น้อยลงเลย โดยคุณแม่โฉมฉายมีงานสัปดาห์ละ 5-6 วัน แต่พักหลังคุณแม่เริ่มมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ จากที่เคยจำบทได้ก็เริ่มจำไม่ได้ ทำให้เล่นละครได้ไม่เต็มที่ คุณแม่โฉมฉายจึงขอถอยออกมาเพื่อทบทวนบทบาทของตัวเองโดยบอกว่าแม่ไม่เสียดายเงินเลยนะ ด้วยความสัตย์จริง เพราะแม่มีความรู้สึกว่าเมื่อทำงานแล้ว เราให้เขาไม่ได้เกินร้อย เราละอาย นอกจากนี้ทางด้านบรรณาธิการข่าวบันเทิงของสถานีโทรทัศน์ช่องวัน ลูกสาวของคุณโฉมฉายได้บอกว่า เรื่องนี้ทำให้คุณแม่นั้นร้องไห้ เพราะไปกองถ่ายต้องเทคต้องรอ คุณแม่ก็กังวลจนลูกตกใจ เพราะตนนั้นอยู่กับคุณแม่มาตลอดชีวิต ไม่เคยเห็นคุณแม่ร้องไห้เลย ส่วนทางด้านคุณอาร์ตพนิษนาถเคยได้โพสต์ภาพตนเองในวัยเด็กคู่กับคุณแม่ พร้อมแคปชั่นว่าสมัยก่อนตอนที่ใครๆชอบแซวว่าคุณโฉมฉายเก็บอาร์ตมาเลี้ยงอาร์ตก็คิดนะ ทำเอาแฟนๆเข้ามาชม ทั้งสวยน่ารักมากๆ ทั้งคุณแม่และลูกสาวค่ะ